ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมาไถไฮ่ มื้อที่สองครับ มื้อนี้บ่เหงาเลยพี่น้อง มีเอี้ยงมานำหลายพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นมาเอี้ยงคุณเอี้ยงคุณขาวมาเป็นหมู่ พู้นน่ะ ฮ้อง เอิ้นผมพ่ออีดีพ่ออีดีว่าซั่นเพิ่น คักอีหลีเดะครับ บ่แม่นธรรมดาพู้นน่ะพี่น้อง เต็มไปเบิดเอาโลด พู้นน่ะ พู้นน่ะมีแต่ แฟนๆทั้งนั้นเลยพู้นน่ะ พู้นน่ะแตกยัวยายัวยาอยู่พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะเพิ่นบินพู้นน่ะงามบ่ หลายดีแปรร้อยพู้นน่ะพี่น้องพู้นน่ะเพิ่นเด้ครับ พู้นน่ะ คักอีหลีว่ะเอิ้นผมคุณ พ่ออีดีพ่ออีดีเพราะว่าผมมากับแม่อีดีพ่ออีดี แม่อีดีเพิ่นเอิ้นเนาะเอิ้นผมเพิ่นพ่ออีดีพ่ออีดีดูหลายจำได้อะครับ เสียงแตกพู้นน่ะ ฮ้อง มานำเป็นหมู่มากเลยครับพู้น งามบ่พี่น้องพู้นน่ะซุมหนึ่งกำลังมาพี่น้องเทิงฟ้าพู้นน่ะ แตกพู้นน่ะบู๊ยพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ บินพู้นน่ะ พากันบินผมเลย พู้น ครับ งามอีหลีธรรมชาติอันที่สวยงาม เขาเอิ้นว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเพิ่นเอิ้นว่าสรรพสิ่งสรรพสัตว์พี่น้อง มากพู้นน่ะเพิ่นกำลังพากันตั้งหน้ามาอีกแล้ว สรรพสิ่งสรรพสัตว์ของคู่โลกเพื่อนร่วมโลกกับแม่นพี่น้องครับ งามบ่พี่น้องพู้นครับ ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็ได้ครับ